แต่พระศาสนาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังเจิดจรัสณวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ยังให้แสงสว่างสดใสดุจแสงเทียนที่คอยส่องนำทางคนหลง เพียงแต่คนเหล่านั้นเนี่ย จะตื่นได้กี่วันตื่นได้กี่ครั้ง ในขณะที่ เมื่อก่อเกิดศาสนาขึ้นมาแล้วก็มีบทบัญญัติของสงฆ์เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ควบคุม เพราะนั้นในขณะที่เราเป็นเพศฆราวาสเราเห็นสิ่งที่มิดีมิงามมิควรมิถูกต้อง เราควรทำหน้าที่ในพุทธศาสนิกชนที่ดีโดยการนำสิ่งเหล่านี้ไปแจ้ง ผู้ปกครองในศาสนา นั้นๆหรือผู้ปกครองในเขตนั้นๆแล้วก็นำพาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ ไปร่วมเป็นสักขีพยาน ในการ นะครับ จับตาพระหรือบุคคลที่ปฏิบัติธรรม โดยผิด หลักของพระศาสนาหรือผิดหลักของสงฆ์ ไม่ควรที่เราจะใช้ ถ้อยคำการกระทำใดๆก็ตาม ที่บุคคลเหล่านั้นถึงแม้จะทำผิดแต่ยังใส่ชุด ที่แสดงถึงการเป็นเพศเพศแห่งบรรพชิตอยู่ เพราะภาพที่ออกไป อาจจะทำให้สังคมโลกสังคมคนทั่วไป อาจจะไม่เข้าใจ พระศาสนาพุทธ ก็จะเกิดการที่นำไปติเตียนติติง ทำให้พระศาสนานั้นแปดเปื้อนและมัวหมอง มากขึ้น เพราะเขาไม่ได้เข้าใจธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี อย่างเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธการช่วยกันสอดส่องดูแลปกป้องพระศาสนาเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่การกระทำการใดๆก็ตาม ที่เราจะกระทำลงไปนั้น เราควรแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐบาล และเจ้าคณะปกครองให้ไปพร้อมๆกัน แล้วให้สงฆ์ เป็นผู้ติติงหรือเป็นผู้ติเตียนสงฆ์ ด้วยกัน แล้วก็ดูว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด นั่นคือหน้าที่ของการเป็นชาวพุทธ บางครั้ง เข้าใจนะฮะ พี่ริวก็เห็น เห็นอะไรที่ถูกเห็นอะไรที่ผิด แต่ถามว่า เราควรกระทำให้มันมีภาพทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือคือกล้องวงจรปิด ที่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เจตนาในการกระทำนั้นมันแตกต่างกันมากแค่ดูจากภาพดูจากกล้อง และโดยเฉพาะอันนี้พี่ริวไม่ได้ว่าใครนะครับพี่ริวพูดด้วยเหตุและผลก่อนนะ โดยเฉพาะ ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงที่เพิ่งเกิดใหม่ในยุคพศนี้ หรือผู้หญิงที่เกิดมานานแล้วในยุคพศไหนก็ตาม เราจะรู้กันว่า เมื่อพระคุณเจ้าอยู่ที่ไหน เราไม่ควรใกล้จีวร ไม่ควรเข้าใกล้ หลายครั้งที่เราเห็นพระสงฆ์ขึ้นรถเมล์เราก็จะเห็นว่าก็จะมีคนพยายามลุกให้ท่านนั่ง หรือ ผมไปในต่างประเทศเวลาพระสงฆ์ขึ้นรถโดยสารผมก็จะเห็นผู้ชาย จะมายืนป้องจะมายืนกัน เพื่อไม่ให้เพศสตรีมาแตะหรือมาโดนจีวร นั่นเป็นสิ่งที่ ทุกคนเกิดมารู้ดีว่าเราควรทำแค่ไหน เมื่อท่านไปวัดแต่พระศาสนาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังเจิดจรัสณวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ยังให้แสงสว่างสดใสดุจแสงเทียนที่คอยส่องนำทางคนหลง เพียงแต่คนเหล่านั้นเนี่ย จะตื่นได้กี่วันตื่นได้กี่ครั้ง ในขณะที่ เมื่อก่อเกิดศาสนาขึ้นมาแล้วก็มีบทบัญญัติของสงฆ์เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ควบคุม เพราะนั้นในขณะที่เราเป็นเพศฆราวาสเราเห็นสิ่งที่มิดีมิงามมิควรมิถูกต้อง เราควรทำหน้าที่ในพุทธศาสนิกชนที่ดีโดยการนำสิ่งเหล่านี้ไปแจ้ง ผู้ปกครองในศาสนา นั้นๆหรือผู้ปกครองในเขตนั้นๆแล้วก็นำพาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ ไปร่วมเป็นสักขีพยาน ในการ นะครับ จับตาพระหรือบุคคลที่ปฏิบัติธรรม โดยผิด หลักของพระศาสนาหรือผิดหลักของสงฆ์ ไม่ควรที่เราจะใช้ ถ้อยคำการกระทำใดๆก็ตาม ที่บุคคลเหล่านั้นถึงแม้จะทำผิดแต่ยังใส่ชุด ที่แสดงถึงการเป็นเพศเพศแห่งบรรพชิตอยู่ เพราะภาพที่ออกไป อาจจะทำให้สังคมโลกสังคมคนทั่วไป อาจจะไม่เข้าใจ พระศาสนาพุทธ ก็จะเกิดการที่นำไปติเตียนติติง ทำให้พระศาสนานั้นแปดเปื้อนและมัวหมอง มากขึ้น เพราะเขาไม่ได้เข้าใจธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี อย่างเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธการช่วยกันสอดส่องดูแลปกป้องพระศาสนาเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่การกระทำการใดๆก็ตาม ที่เราจะกระทำลงไปนั้น เราควรแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐบาล และเจ้าคณะปกครองให้ไปพร้อมๆกัน แล้วให้สงฆ์ เป็นผู้ติติงหรือเป็นผู้ติเตียนสงฆ์ ด้วยกัน แล้วก็ดูว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด นั่นคือหน้าที่ของการเป็นชาวพุทธ บางครั้ง เข้าใจนะฮะ พี่ริวก็เห็น เห็นอะไรที่ถูกเห็นอะไรที่ผิด แต่ถามว่า เราควรกระทำให้มันมีภาพทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือคือกล้องวงจรปิด ที่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เจตนาในการกระทำนั้นมันแตกต่างกันมากแค่ดูจากภาพดูจากกล้อง และโดยเฉพาะอันนี้พี่ริวไม่ได้ว่าใครนะครับพี่ริวพูดด้วยเหตุและผลก่อนนะ โดยเฉพาะ ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงที่เพิ่งเกิดใหม่ในยุคพศนี้ หรือผู้หญิงที่เกิดมานานแล้วในยุคพศไหนก็ตาม เราจะรู้กันว่า เมื่อพระคุณเจ้าอยู่ที่ไหน เราไม่ควรใกล้จีวร ไม่ควรเข้าใกล้ หลายครั้งที่เราเห็นพระสงฆ์ขึ้นรถเมล์เราก็จะเห็นว่าก็จะมีคนพยายามลุกให้ท่านนั่ง หรือ ผมไปในต่างประเทศเวลาพระสงฆ์ขึ้นรถโดยสารผมก็จะเห็นผู้ชาย จะมายืนป้องจะมายืนกัน เพื่อไม่ให้เพศสตรีมาแตะหรือมาโดนจีวร นั่นเป็นสิ่งที่ ทุกคนเกิดมารู้ดีว่าเราควรทำแค่ไหน เมื่อท่านไปวัดแต่พระศาสนาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังเจิดจรัสณวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ยังให้แสงสว่างสดใสดุจแสงเทียนที่คอยส่องนำทางคนหลง เพียงแต่คนเหล่านั้นเนี่ย จะตื่นได้กี่วันตื่นได้กี่ครั้ง ในขณะที่ เมื่อก่อเกิดศาสนาขึ้นมาแล้วก็มีบทบัญญัติของสงฆ์เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ควบคุม เพราะนั้นในขณะที่เราเป็นเพศฆราวาสเราเห็นสิ่งที่มิดีมิงามมิควรมิถูกต้อง เราควรทำหน้าที่ในพุทธศาสนิกชนที่ดีโดยการนำสิ่งเหล่านี้ไปแจ้ง ผู้ปกครองในศาสนา นั้นๆหรือผู้ปกครองในเขตนั้นๆแล้วก็นำพาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ ไปร่วมเป็นสักขีพยาน ในการ นะครับ จับตาพระหรือบุคคลที่ปฏิบัติธรรม โดยผิด หลักของพระศาสนาหรือผิดหลักของสงฆ์ ไม่ควรที่เราจะใช้ ถ้อยคำการกระทำใดๆก็ตาม ที่บุคคลเหล่านั้นถึงแม้จะทำผิดแต่ยังใส่ชุด ที่แสดงถึงการเป็นเพศเพศแห่งบรรพชิตอยู่ เพราะภาพที่ออกไป อาจจะทำให้สังคมโลกสังคมคนทั่วไป อาจจะไม่เข้าใจ พระศาสนาพุทธ ก็จะเกิดการที่นำไปติเตียนติติง ทำให้พระศาสนานั้นแปดเปื้อนและมัวหมอง มากขึ้น เพราะเขาไม่ได้เข้าใจธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี อย่างเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธการช่วยกันสอดส่องดูแลปกป้องพระศาสนาเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่การกระทำการใดๆก็ตาม ที่เราจะกระทำลงไปนั้น เราควรแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐบาล และเจ้าคณะปกครองให้ไปพร้อมๆกัน แล้วให้สงฆ์ เป็นผู้ติติงหรือเป็นผู้ติเตียนสงฆ์ ด้วยกัน แล้วก็ดูว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด นั่นคือหน้าที่ของการเป็นชาวพุทธ บางครั้ง เข้าใจนะฮะ พี่ริวก็เห็น เห็นอะไรที่ถูกเห็นอะไรที่ผิด แต่ถามว่า เราควรกระทำให้มันมีภาพทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือคือกล้องวงจรปิด ที่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่